สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในช่วงไม่มีคลิปจะลงนะ วันนี้ก็มาลองเล่นต่างระดับให้ดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับทุกคนก็ทานข้าวกันหรือยังครับ อันนี้เป็นคลิปที่อัดตอนเที่ยงพอดีนะครับ ก็ จะลองดูนะ ไม่รู้ว่า จะผ่านไหมนะครับ ถ้าผ่านก็เอาเรียกว่าไง เอาลงได้อะไรเงี้ยเนาะ นะไป นะครับ จะเล่นด่านแค่แบบอันนี้นะ เรียกว่าอะไร ด่านชั้นอะไร ขั้นสูงนะครับ มันจะมีโพยเนาะทุกคน โพยเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนะครับ ทุกคนลองไปหาดูเนาะ มีในกลุ่มนะครับ จะมีจุดเนาะ มุมแรงยิงนะครับ นี่ อันแรกจะไม่พลาดนะครับ มาเขายิงแค่6ครั้งเองนะครับ เขาจะมีโพยแล้วก็แรงยิงให้เลยนะครับ อู้เลยไหม โอเคเนี่ยฮะ เขาจะมีให้เลยนะครับ ก็ มีให้เลยนะ นิดนึงนะครับ 39 39 ประมาณ ชุบ นี่ฮะ โอ้เลยนะ แสดงว่าผิดจุดนะครับ ลองดูนะ เรื่อยๆนะครับ มันพลาดได้4ครั้งนะ 24 24 24 38 70ลมมันแรงนะ ลดแรงสักหน่อยหนึ่งก็ได้ โอ้ ไปไกลนะ แสดงว่าผิดจุดนะครับ ถ้าอย่างนี้29 29 29 40 71นะ เนี่ยเราสามารถเปิดแรงเรียกว่าแรงตรงนั้นดูได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะโดนนะครับ ถ้าเรานับถูกอันนะ แอดพยายามเล็งให้เหมือนเขามากที่สุดนับ39 39 38 80 รู้สึกว่าแรงเขาเหมือนกดลบลมอะไรมาแล้วนะ แอดว่ามันค่อนข้างโดนชัวร์นะครับ โอ้ไปไกล <laughs> นะ เอาใหม่นะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยจะโดนอ่ะอย่างนี้ชัวร์นะครับ มุม 55 เป็น 4899 นะครับ แต่เราต้องอย่าขยับจากตรงจุดเขานะ เหมือนนับจุดแบบโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันนะ โอเคเอาใหม่นะครับ จากจุดตรงนี้ 13 13 เราเดินเยอะไปหน่อยนะ มันก็เลยมุมกันนะ13เป็น4299ใช่เหรอ ยิง100ไปเลยมะ นั่นถูก แสดงว่าถูกนะครับ โอเค ตรงนี้1 2 39เหรอ39 39เป็น38 38 80ลดแรงมาหน่อยดีกว่านะ เมื่อกี้เหมือนจะเลยนะครับ นะ โอเค มาเอาใหม่นะครับ รู้สึกว่าถ้าถูกจุดเนี่ยยังไงก็โดนนะ ทีเนี้ยมันไม่ถูกนะครับ เนื่องจากจุดมันเยอะเกิน เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะ พยายามอย่าเดินเยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเรียกว่าแรงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะตกได้นะครับ อย่างตัวนี้เป็น44 4399นะครับ เนี่ย ยังไงก็โดนนะครับ อันอย่างนี้ไม่พลาดครับ มีอันเดียว <laughs> ไม่พลาด โอเค ตรงนี้นะ นี่ประมาณ23นะครับ23 3 3865อย่าขยับตรงนี้เยอะเกินนะ3865นะครับ ก็ยิงประมาณ6นี่เท่าไหร่โอ้แรงไป แสดงว่าผิดจุดนะครับ ถ้าอย่างนี้ ที่เดิมนี่ ที่เดิมนะครับ เดิมก็ลดแรงนะ ฟู๊บ อาจจะโดนแหละ โอเค จุดตรงนี้นะครับ ประมาณ7นะครับ7 4 6 9 9อ่ะ46นะครับ46นะ แล้วก็ยิงเต็มร้อยเลยก็ได้ครับ99เต็มร้อยเนี่ยแหละ เขามีโพยเลยนะ ดีมากนะครับ เนี่ยฮะ ยังไงก็โดนนะครับ โอเค ถ้าวัดตรงนะ วัดไม่ตรงก็แล้วไปนะครับ ประมาณ31 31ต้องวัดไวนิดนึงนะครับ มันมีเวลาด้วย41 92นะครับ ลองดูนะ บางอันอาจจะไม่ทันนะครับ แต่อันนี้มันผ่านแค่6อันไง เนี่ยฮะ โดนครับ ผมว่าโพยเขาตรงนะ ค่อนข้างตรงเยอะนะครับ ทำมาดีมากนะครับ 5 5499 นะครับ ปรับไปเลย54 99ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ลองดูถ้าลูกนี้โดนก็จบนะครับ นะเรียบร้อยนะครับ ผมว่าพวยอะตรงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันตรงแหละนะครับ อาจจะต้องมีการวัดเราอาจจะดูผิดอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาเล่นให้ชมเนาะ แล้วก็ตัวพวยนะครับ มันเป็นของตัวนักยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามนะที่เขาคิดมานะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาลงไม่ได้อะไรนะ ก็คือแบบถ้าแบบส่งส่วนตัวอะไรเงี้ยยังพอได้เนาะ เอาเหมือนเอาไปเปิดเผยเยอะๆอาจจะไม่ได้นะครับ